มีนาคมนี้คุณมีดวงโชคลาภมากแค่ไหนก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ มีไพ่ให้เลือก3ใบนะคะวันนี้มี1ใบที่เป็นรูปขององค์พ่อพระพิฆเนศนะเป็นเรื่องของความโชคดีมีโชคมีลาภนะคะหากคุณทายถูกแน่นอนว่ามีนานี้มีโชคมีลาภแน่นอนเนอะส่วนคนที่เลือกใบอื่นก็ต้องบอกว่ารับคำทำนายนั้นไปเลยนะอ่ะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือก ได้ถูกและแม่นยำกับดวงชะตาดวงชีวิตของคุณว่าคุณมีโชคมีลาภมากแค่ไหนและโชคลาภจะมาจากอะไรเลือกเลยค่ะใครยังเลือกไม่ได้กดพอสนะค่อยๆลืมตานะแล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้ว มาฟังคำนายกันเลยนะใครยังเลือกไม่ได้กดพอสเลยนะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยค่ะเริ่มต้นจากใบแรกกันเลย1 2 3โอ้โหใบแรกนี่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่องค์พ่อพระพิฆเนศแต่ต้องบอกเลยเงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะโอ้โหเงินทะลักเงินล้นเงินเหลือเงินหลามนะเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือนะเงินการเงินของคุณก็มาค่อนข้างดีทีเดียวนะถามว่ามีโชคลาภไหมก็ต้องบอกว่ามีนะมีอยู่เหมือนกันนะแต่หลักๆต้องบอกเลยเงินของคุณอาจจะมาจากการทำงานนะทำมาค้าขึ้นทำอะไรก็ส่งผลให้มีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นลงมือทำให้เต็มที่การเงินของคุณมันจะมาจากการทำงานนะส่วนโชคลาภอาจจะมาเป็นของขวัญเนอะก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยมีเหมือนกันต่อมาค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่สองค่ะ1 2 3โอ้โหนี่เองนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศใครเลือกถูกคอมเมนต์บอกหน่อยนะดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณเป็นคนที่โชคดีมีดวงดีมีดวงมีโชคมีลาภในมีนาคมนี้นะดูเหมือนกับว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีดวงที่ดีมีโชคดีมีโชคลาภนะโอกาสโชคลาภมีสูงมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะให้คุณได้มีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้รวมไปถึงธุรกิจอะไรต่างๆก็มีโอกาสร่ำรวยโอ้โหโชคดีสุดท้ายค่ะคนที่เลือกไปที่3 1 2 3โอ้โหต้องบอกเลยคุณมีรูปเป็นทรัพย์มีความคิดมีสติปัญญาเป็นทรัพย์เพราะฉะนั้นแล้วโชคลาภของคุณจะมาจากความคิดนะและก็รูปทรัพย์ของคุณนี่แหละจะส่งผล